สวัสดีครับ เอฟ ซี เจอกันอีกหนึ่งวันที่แก่งบางระจันครับผมครับผมก็ จะรายงาน ว่าแก่งบางระจันตอนหนึ่งวันมีความเคลื่อนไหวคึกคัก ไหนนะฮะ เอฟ ซี ก็ ก็มีแขกมาหลายคณะนะฮะตอนเช้าหลายท่านแล้วครับผม บรรยากาศโดยรวมกันนะฮะ นะฮะวันนี้แขกก็พอคึกคักเริ่มเริ่มจะมาครับผม ครับตอนนี้ก็ผีเสื้อช่วงผีเสื้อนะฮะฤดูนี้ฮะ ถ้าแมงกะพรุนก็ต้องมีนาเมษาครับผม ครับตอนนี้ก็จะมีแขกอีกหนึ่งคณะนะฮะอีกหนึ่งชุดที่จะลงไปดูผีเสื้อที่แก่งบางแก่งสองครับผมที่เป็นจุดแมงกะพรุนฮะแต่ช่วงนี้ยังไม่ขึ้นนะครับผม ก็กำลังเตรียมตัวฮะแต่ท่านเข้าห้องน้ำบางท่าห้องน้ำท่านบนเลยนะครับ นะฮะชุดนี้ฮะจะท่านจะลงฮะ ก็ขอบคุณทุกทุกท่านที่อุดหนุนครับผม เป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนครับผมติดต่อคุณสมหมายจิตน้อมได้นะฮะหรือว่าทาง เฟซบุ๊ก ผมครับผม ปลาที่สำนักสงฆ์ครับผม ครับจะมีปลาเยอะฮะบางมัจฉา เราก็จะสวมใส่เสื้อชูชีพนะฮะ ก็อยากรู้อะไรก็ถามไกด์นะครับผมไกด์จะบอกได้ครับผมเป็น มอมมอมยุ่งเข้าแมวลูกที่นี่ของเราฉีดยาวัคซีนหมดแล้วนะครับผม ไกด์เราฉีดยาหมดทุกคนแล้วฮะ ปลอดภัยครับ นี่กับพี่นิคมนะจัดคิววันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะแก่งบางระจันครับผม ของเรารัฐวิสาหกิจชุมชนจัดขึ้นเองกันเองครับผม <coughs> จัดโดยชุมชนท่องเที่ยวครับ ชุมชนท่องเที่ยวครับผมขาประจำนะมอมเรานี่ นะฮะตอนนี้ก็เป็นชุดที่สองที่สามนะฮะที่จะลงไปดูผีเสื้อและชมบรรยากาศแก่งบางระจันบ้านหนองแม่นาครับผม สองฝากฝั่งอีกฝั่งจะเป็นซ้ายมือเราก็จะเป็นเพชรบูรณ์ ขวามือทางเราจะเป็นพิษณุโลกนะครับผม เนื้อที่ก็เจ็ดแสนกว่าจำเศษไม่ได้ฮะ ต้นน้ำเขตก็เดินอีกประมาณสามวันครับผมไปถึงฮะ ทุกอย่างจะไหลลงพิษณุโลกหมดครับผม ไกด์แหวงออกหน้าครับผมคนหลังนี้ไกด์เฉยฮะลุงเฉย ไกด์ไกด์สดๆทั้งนั้นเลย สดๆนะ ไม่มีเมียสักคนเลยไกด์ตากล้องก็โสดเหมือนกันครับภาพสวยๆผม รอแขกชุดใหม่ต่อไปฮะขอบคุณทุกกำลังใจครับผมจากลุงหวด Channel ครับผม นี่บรรยากาศในรถ ก็เพิ่งจะเริ่มมาฮะเนี่ยต้นตะเคียนครับผม ต้นใหญ่ฮะ นี่ก็เป็นขิงนะฮะ กินแก้ไอได้ครับผม นี่ก็เป็น toilet ครับผม ไปนี้นะฮะ toilet มาดูบรรยากาศครับผมรอแขกอยู่ฮะตรงนี้ มีไปสองสามชุดครับผมวันนี้
รู้กันรู้ทันโรคโควิดนะครับ เราชาวเขาค้อ พร้อม ที่จะเปิด ท่องเที่ยวนะครับ ส่วนกลุ่มชุมชนคนรักป่าบ้านหนองแม่นางของเรานี้ก็ได้เปิด ท่องเที่ยวแล้วนะครับ ตอนนี้ ถ้าท่านใดที่จะมาเที่ยวนะครับ ขอความร่วมมือนะครับนะครับ แล้วเอาหลักฐานมายืนยัน เพราะว่าเราก็ต้อง ต้องการความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและของชาวบ้านของเราด้วยนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดนะครับ ที่สนใจที่จะมาเที่ยว ที่แก่งบางระจันของเรานะครับ ตอนนี้ทางแก่งบริ บางระจันของเราก็ได้เปิด รอรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวท่านใดก็ จะมาเที่ยวก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ ครับผม
แขกก็มาชุดแล้วฮะตอนนี้ เอฟ ซี สามสี่ชุดแล้วฮะ ครับแม่หลวงเราครับผมเคารพทุกคนครับทุกบ้านต้องมีนี่ครับผม ทุกบ้านต้องมีรูปแม่หลวงพ่อหลวงแล้วครับ ซีก็เป็นดอกเอื้องผึ้งนะดอกสีเหลืองสวยครับซี ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ลุงหวด Channel นะครับ ต่อสอบถามได้เลยนะครับ ต่อสอบถามได้นะฮะ ครับอันนี้ก็พี่คมแล้วนะฮะวันนี้พี่คมจัดคิว ครับผม ครับให้ดูบรรยากาศนะฮะรอแขกกลับมาครับผม ก็วันนี้ก็พอสมควรนะแขกสี่ห้าชุดแล้ววันนี้ อากาศดีครับวันนี้ไม่ร้อนครับ เขตอนุรักษ์ แหล่งสิ่ง และสิ่ง เขตพัน นะฮะอ่านเอานะครับผมตามไม่ค่อยเห็นฮะ นี่แขกก็จะกลับแล้วครับผม กล้วยฮะมีร้านค้าครับผมมีกล้วยฮะน่ากินด้วย ครับนี่แขกก็เดินทางกลับครับนะ ขอให้กลับโชคดีครับผมทุกท่านนะฮะ ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพทุกคันครับผมทุกท่านครับผมปลอดภัยครับผม ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพครับผมครับโชคดีครับบ๊ายบายครับผมเจอบอกหน่อยนะ นี่ครับผม ในป่าบ้านหนองมะนาเยอะครับผม ครับวันนี้ก็มีมีหนึ่งคณะนะฮะ เอฟ ซี ที่มาแก่งไม่รู้ว่าจะลงป่า
เผื่อ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เผื่อรอบหน้า เรามาไง
ครับผม ก็ ตัวช่วงนี้ผีเสื้อกำลังเยอะนะฮะแก่งบางระจันแล้วฮะ ชาติสวยครับพี่
อ๋อเดินมาสองกิโล มีนกมีอะไรดูธรรมชาตินะครับเพราะเราใช้พายไป เราไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ อ๋อพายไปเรื่อย ครับมันจะเยี่ยม ๆชมธรรมชาติ ครับ โฮมสเตย์เนี่ยคือคือเท่าไหร่ อาหารเช้ากับเย็นเป็น พื้นบ้านพื้นบ้านตาม
พื้นบ้าน
อ๋อหมดแล้ว
ตรงนี้เราน้ำเค็กฮะ
ค่ะ
เราก็จะดักมีการดักถ่ายอะไรธรรมชาติหรือสัตว์ป่าเราอนุรักษ์แต่ปูปลามันเป็นเรื่องธรรมืชาติครับผม
อ ม ได้ชมดู
ครับผม
เย็นกลวง
ครับผม ขอบคุณมากครับผมที่นี่มีของขายฮะเราก็มีพืชพันธุ์การเกษตรเยอะนะฮะ
เนี่ยเรายกไปเงี้ยกิโล
เอฟ ซี ตรงนี้เสาวรสครับผมบ้านเราปลูกเยอะฮะ
ประมาณถุงถุงละร้อย
ครับทิ้งไว้เดี๋ยวงอมเองฮะ
อ้าวเราซื้อไปทิ้งเหรอคะไม่ได้ซื้อไว้
ไม่ไม่เราไปทิ้งไว้อย่างนี้แหละเราไม่ต้องลองปาดดูไหมแบบนี้จะเป็นแบบไหน
นี่ฮะเอฟ
วิธีผ่าเรานี้
ซี โอ้โหลองดูนะฮะหวานๆ
เราคุณป้า
ครับ
มันไม่ทนนะสิคะ
เราจะรักษากลุ่มไว้ให้ลูกให้หลานเราต่อไปครับผม
ม่วงม่วง อาหารเย็นกัน เย็นอะไรพวกนี้แล้วก็นั่งเรือกลับ
อ๋อเจ็ด อันนี้เราเรา เราจะกินทานอาหารตอนไหนครับ
กินกลางวันกลางวันไปกิน
ทำแพ็กเกจแบบบ้านๆดี
แล้วพวกพวกพวกอ่า เป้อะไรของเราเสื้อผ้าเราเราพวกนู้นจะเดินมาถึงประมาณสักสามมามาถึงสถานที่ที่เราจะพักทางเต็นท์นอน
อืม
มันก็จะได้รสชาติอีกแบบ
ครับพี่สวยครับผม ครับพี่เขาชอบกาน้ำฮะ เอฟ ซี พี่เขาชอบเขาชอบมากครับสีดำๆ
ค่ะ อันนี้สมควรอนุรักษ์ไว้นะคะเพราะเป็น วัสดุที่เก่าแก่มากที่เราใช้มาจนดำได้ขนาดนี้
ครับ ขอบคุณมากครับพี่โอ้โหสุดยอดครับตอนนี้ก็กลับมาฮะ
ค่ะ
มาจาก บนแกงสองครับผม กลับแล้วครับ ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ สนุกไหมครับพี่
สนุกครับ
ครับผมขอบคุณครับผม ขอบคุณฮะ ขอบคุณนะฮะที่อุดหนุนครับผม ครับตอนนี้กำลังกลับมานะฮะที่ไปข้างบนครับผม วันนี้ก็พอสมควรครับผม เขา เขาอยู่หลายหลายคลิปแล้วครับผม แทบทุกคลิปฮะ ตามหน่อยนะครับ ทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวหลายอารมณ์ฮะ เราจะปิดคลิปนี้ไว้ตรงที่ เก้านาทีครึ่งครับผม ไปแล้วฮะมองบักหน้าแล้ว นะครับ ผีเสื้อเยอะไหมครับพี่ วันนี้ผีเสื้อมีไหมฮะผีเสื้อ
อ๋อมีมีค่ะมีมี
อ๋อมีน้อยครับอากาศมันมันไม่ร้อนฮะ
ไม่ร้อนแต่ว่าพอแดดมามันก็มีอะค่ะ
ครับพี่ครับผมขอบคุณมากที่อุดหนุนครับผม ไม่ต้องห่วงนะฮะไกด์เราฉีดยาทุกคนแล้วนะครับผมปลอดภัยครับ ไกด์เราฉีดยาเรียบร้อยฮะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับพี่ครับผม ครับโชคดีนะครับผม ผมทุกงานเลยนะมอมเรานี่ ทุกงานอะไรนี่ แล้วก็ คลิปนี้ก็ปิดไว้แค่ตรงนี้ครับผมสวัสดีครับพี่ผมสวัสดีครับทุกน้ำใจครับผมขอบคุณครับ